สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพามาปวดหัวนะคะ ไปด่านแรกกันค่ะ ด่านแรกง่ายมาก ด่านสอง ดูสิคะ ด่านนี้ก็อาจจะง่าย มั้งคะ ว้าย หนูค่ะ อะไรวะ กระโดดเลย ปึ๊บ
เล่นเกมนี้มือ
เราจะพาลอยนะคะ นี่บินได้ด้วย โคตรเฟี้ยว เฮ้ย
ไอ้ด่านเส้น ต้องไปช้าๆ
ไม่หันมาสักที กระโดดเลย กระโดดเซ่เฮ้ย ผ่านแล้วผ่านสักที กว่าจะผ่าน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โดดเซ่เฮ้ย กระโดด
เฮ็ด3 ปี
ทำไมจะผ่านแล้ว
120 ซีซี ต้องไป ซีซีเข้ามาอีก ปกติมัน110
เออ
กินแล้ว
จะโชว์หน้าเกย์ของเรา นี่หน้าเก นี่โคตรหล่อ นี่
แสดงว่าเจ้าของแมป
ออกสิ
ไม่หล่อเป็นตุ๊ด
เฟิร์บ ตึงตาย โอ้ ถ้าไม่ผ่านเจ้าของแมปเป็นเกย์ เราไม่ผ่านทุกคน ไปทางไหน
ที่ผมทำให้นี่สมใช่ไหม
ตาย
เนี่ยนี่ก็
10 บาท
เวลาจะมาแล้ว 5 4 3 2 1 0
ไอ้ก็ได้
กระโดด วิด่านนี้ง่ายจะตายทุกคนดูสิ ดู โคตรง่ายเลย นี่ไม่ตก อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันคอยดูนะเราไม่ตกเลย นี่ด่านนี้ก็ ไม่รู้ โอ๊ย โอ๊ย ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว ก็ผ่านแล้ว